สวัสดีค่ะ เลขเด็ดวันละข้อวันนี้นำโจทย์คณิตศาสตร์ม.ปลายมาฝากกันเช่นเคยนะคะ เรียนสบายๆไปกับเรากันค่ะ ก่อนที่จะเข้าไปฝึกทำโจทย์กันก็อยากจะให้ทุกคนช่วยกด Subscribe ติดตามช่อง Bee Kh เลขเด็ดวันละข้อเอาไว้ด้วยนะคะสำหรับโจทย์วันนี้กำหนดให้เอกภพสัมพัทธ์คือเซตของจำนวนเต็ม ถ้าเซต A เท่ากับ x โดยที่ค่าสัมบูรณ์ x ลบสามน้อยกว่าสองและเซต B เท่ากับ x โดยที่หนึ่งบวก x คูณกับสามลบ x น้อยกว่าหรือเท่ากับศูนย์แล้ว A intersect B complement คือข้อใด เริ่มจากการหาสมาชิกของเซต A จากค่าสัมบูรณ์ x ลบสามน้อยกว่าสอง ถอดค่าสัมบูรณ์ออกมาได้เป็น x ลบสามมากกว่าลบสองน้อยกว่าสอง เอาสามบวกตลอดนะคะ ก็จะได้ออกมาเป็นลบสองบวกสามน้อยกว่า x ลบสามบวกสามน้อยกว่าสองบวกสาม ทีนี้มาดูตำแหน่งแรกลบสองบวกสามได้หนึ่งน้อยกว่า x ลบสามบวกสามลบสามบวกสามก็คือศูนย์ตรงกลางนี้ก็จะเหลือแค่ตัวแปร x นะคะ น้อยกว่าสองบวกสามเท่ากับห้าตอนนี้เราถอดค่าสัมบูรณ์ของ x มาจะได้ x อยู่ในช่วงมากกว่าหนึ่งน้อยกว่าห้านะคะ ดังนั้น x ของเรามันก็คือเซตของจำนวนเต็มนะคะ มากกว่าหนึ่งน้อยกว่าห้าก็จะได้สมาชิกของเซต A มีสอง สาม แล้วก็สี่ ต่อไปเราจะทำการหาสมาชิกของเซต B หาจากหนึ่งบวก x คูณกับสามลบ x น้อยกว่าหรือเท่ากับศูนย์ หนึ่งบวก x ตรงนี้สลับที่ได้นะคะ เราอยากจะเอาตัวแปร x ขึ้นมาข้างหน้าเพื่อให้รูปมันสวยงามนะคะ เป็น x บวกหนึ่ง เสร็จแล้วตัวนี้ก็ถ้าเราสลับที่กันจะเป็นลบ x บวกสามน้อยกว่าหรือเท่ากับศูนย์ เอาลบหนึ่งคูณตลอด เพื่อทำให้ลบ x ตรงนี้กลายเป็นค่าบวกนะคะ x บวกหนึ่งเราจะเลือกเอาลบหนึ่งคูณเข้าไปในวงเล็บที่สองที่ชุดตัวแปร x มันติดลบนะคะ เวลาที่เอาจำนวนเต็มลบคูณตลอด เครื่องหมายอสมการจากน้อยกว่าหรือเท่ากับก็จะเปลี่ยนเป็นมากกว่าหรือเท่ากับ ทางนี้ก็ลบหนึ่งคูณกับศูนย์นะคะ ต่อไปตรงนี้ก็จะได้เป็น x บวกหนึ่งลบหนึ่งคูณเข้าไปในวงเล็บลบหนึ่งคูณกับลบ x ก็ได้ x ลบหนึ่งคูณกับสามได้ลบสามมากกว่าหรือเท่ากับลบหนึ่งคูณศูนย์ได้ศูนย์ตอนนี้เราได้ค่า x ของวงเล็บที่สองเนี่ยเป็นค่าบวกแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูช่วงคำตอบของ ตัวแปร x กันนะคะ ตอนนี้เซต B ของเราเนี่ยได้ x บวกหนึ่ง แล้วก็ x ลบสาม มากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ เราจะเขียนช่วงให้เห็นในเส้นจำนวนนะคะ วงเล็บแรกเนี่ย x บวกหนึ่ง ถ้าเราเอาไปเทียบเท่ากับศูนย์ เราจะได้ค่า x คือลบหนึ่ง เสร็จแล้ว x ลบสาม ถ้าไปเทียบเท่ากับศูนย์ เราจะได้ค่า x คือสาม ช่วงแรกเราจะใส่เครื่องหมายบวก ลบ แล้วก็บวกนะคะ เครื่องหมายมากกว่าหรือเท่ากับ เราจะตอบช่วงบวกนะคะ ดังนั้นเราจะได้ออกมาก็คือ x มากกว่าหรือเท่ากับสาม แล้วก็ช่วงนี้นะคะ เอาช่วงบวกมาตอบ ตรงนี้ก็จะเป็น x น้อยกว่าหรือเท่ากับลบหนึ่ง ตัวนี้คือสมาชิกของเซต B นะคะ โจทย์ถามหา A intersect B complement ดังนั้นเราจะหา B complement นะคะ B complement เนี่ยหาจาก U ลบ B U ก็คือเอกภพสัมพัทธ์นะคะ ดังนั้นเราก็จะเอาตัวที่อยู่ใน U ไม่อยู่ใน B ตรงบริเวณนี้นะคะ นี่ ตรงบริเวณนี้คือ x มากกว่าลบหนึ่งน้อยกว่าสาม ตรงบริเวณนี้คือ B complement นะคะ B complement คืออยู่ใน U ไม่อยู่ใน B B complement จะได้ออกมาคือ ศูนย์ หนึ่ง แล้วก็สองนะคะ เอาไป intersect กับ A นะคะ เซต A ของเราตะกี้ที่เราหาไว้มี สอง สาม แล้วก็สี่ คำว่า intersect ก็คือเอาสมาชิกที่ซ้ำกันของทั้งสองเซตนะคะ เพราะนั้นเราจะเห็นตัวที่ซ้ำกันอยู่ตอนนี้คือเลขสอง ดังนั้น A intersect B complement ก็คือ สอง คำตอบอยู่ที่ข้อหนึ่ง ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ Subscribe ติดตามช่องของเราด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชม เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ